ปกติเป็นคนติดแกรมไงพอดี
ไม่เราแบบว่าเราติดแกรม
เอ้ยคุณไงไม่ใช่ผม
โอ้โห
ติดดินไง
ดินเอมบาซี่ อ่ะ
อ่ะ แนะนำตัวดีกว่าแนะนำตัวดีกว่า
อ่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ
ครับผมสวัสดีครับผมวิลเลียมครับ
สวัสดีครับ ผมเอสครับ อ่ะ เรา
ในจอนี่ตอนแบบ plan มาคุณสวยเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้เลยอิจฉาดิ
หาให้เจอนะครับ คนที่ใส่ชุดแบบนี้แล้วยังบอกว่าสวย อ่ะ
อ่า
จบโชว์แรกของพวกเราบน แอล โอ แอล อย่างเป็นทางการ
ครับ
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกไงบ้าง
นี่ผมยังขาสั่นอยู่เลยเนี่ย
ขาสั่นเหรอ
เนี่ย
เออเขินหรือว่าอะไร
ตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้น <laughs> ก็ดีใจดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าชอบชอบเพลงนี้มากชอบเพลงชอบท่าเต้นหมดเลยครับ
อืมแค่นั้นเองเหรอ
ใช่
เออ เอาเถอะ
อ่ะเสิร์ฟหน่อยเออชอบคนข้างๆด้วยครับ
ยังไม่ได้สั่งทำไมเสิร์ฟแล้วครับ
เอา ก็ วันนี้มันแบบไหนๆก็มา แอล แอล ทั้งทีไง
ปกติเห็นไม่ แอล แอล ก็เสิร์ฟ
อ่ะ เพลงนี้เป็นเพลง <laughs> อีสานเนาะ
ใช่
ครับ
ท้าทายเหมือนกันนะ
อะไรนะ
ท้าทาย
ท้าทาย
อะไร
โอเคก็ก็ท้าทายก็เป็นเพลงที่ บอกเลยว่า เอ่อยากเพราะว่าอ่ะผมเป็นคนใต้พูดใต้ไม่ได้ด้วย
เออฮะอะไรเอาเอาใหม่ดิ
เออ ผมเป็นคนใต้พูดใต้ไม่ได้
อ๋อ โอเค
พี่นิวยังพูดไม่ได้นิววี่อ่ะยังพูดไม่ได้เลย
โอ้ กูอย่าพลาดพิงดิ
เอาแล้วก็แล้วก็
อ่ะ
ภาษากลางก็ พูดไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เหมือนกัน
พูดอะไรไม่ได้เลย
เอาแปลว่าการสื่อสารเป็นศูนย์แต่ว่า เพลงนี้ก็เรียกว่า ตอนแรกเนี่ยแอบคิดว่าเพลงนี้จะออกมาเป็นยังไงแบบออบงงมากแต่ว่าด้วยความที่พอได้มาลองรวมกับเอ่อน้องลูกเอสก็หลายๆอย่างมันแบบทำให้
โชว์แรกแล้วโชว์สุดท้ายเลยไหม
ไม่เอานะ
เออ แหม แม่ดูอยู่นะ
แม่อยู่ไหนเนี่ย
อ่ะ ทำการบ้านหนักนะเราอ่ะ
หนักมากซ้อมเยอะมากแบบว่า
เออ
คือจริงๆเนี่ยทุก การซ้อมเนี่ยเราซ้อมเพลงนี้ตลอดรู้สึกว่ายากมากคิวต่างๆถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็แบบ รู้สึกว่า challenge มากๆแต่ว่าก็ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วก็แบบ เอาเอาหน่อย
อยากทำ เอออยากทำอะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์ทุกคนอะไรเงี้ย
ใช่
เซอร์ไพรส์ไหมครับเนี่ย
เซอร์ไพรส์สิ
เซอร์ไพรส์หน่อย
เออเซอร์ไพรส์หน่อย
เออ แต่ว่าคุณน่าจะไม่ตื่นเต้นแล้วแหละ แบบเห็น train ให้อย่างดีเลย
ใช่ครับก็ ผมรับสอนร้องเพลงนะครับ ถ้า คนไหนก็สามารถจ้างได้
ไปเวนั้นซะละ
ไม่แต่ว่า ไหนๆวันนี้แบบว่านี่ก็เป็น part เล็กๆเอง ของวันนี้
ก็ถูก
เพราะวันนี้เยอะมากมีหลายคนสุดๆเรียกว่ามีผู้ร่วมเดินทางเยอะมากวันนี้
อือฮึ ใช่ จริงๆ อันนี้เป็นแบบแค่ส่วนเล็กๆ ของการเดินทางของเราในวันนี้
ครับผม
เรามาซาวเสียงเช็คความพร้อมของผู้ร่วมเดินทางกันก่อนไหม
เฮ้ยมา เอาทำไมดูอะไรอย่างนั้นน่ะ เจ็บคอแล้วเหรอ
ไม่ทุกคนในที่นี้คือผู้ร่วมเดินทางนะครับ รู้หรือยัง
ผู้ร่วมเดินทางเนี่ยต้องแบบเสียงเพราะ
ใช่ อ่ะ
พอแบบ เอามา ผมว่าทุกคนทำได้ ไม่ต้องไปซ้อมมันเยอะ เดี๋ยวไม่เป๊ะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้โห ลายประสานเซเว่น
Amazing จริง
เท่มาก
โหอย่างงี้ครั้งหน้าเราผู้ร่วมผู้ร่วมเดินทางเรามาโชว์แทนก็ได้
อ่า อ่ะ อันนี้เข้าสคริปต์ก่อน
อ่ะ
สคริปต์
เมื่อกี้งัดจนเครื่องติดเลย
อ่า
เดี๋ยวบอลลูนของ WilliamEst เนี่ยขอตัวไปเดินทางก่อนนะครับ
อ่า แล้วสคริปต์ที่เราเตรียมไว้อะไรนะ
เอองั้นไปร่วมเดินทางกันเลย โอเคไหม สามสองหนึ่งงั้นไปร่วมเดินทางกัน
งั้นไปร่วม
งั้นไปร่วมเดินทางกัน
งั้นไปร่วมเดิน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามงั้นไปร่วมเดินทางเลย
งั้นไปร่วมเดินทางเล ย